โอ๊ย
น้ำมันแรง
โดนตาเจ็บ
เฮ้ยตี
นี่กี่นิ้ว6ตาบอดเหรอ
ตองติงโชว์
เฮ้ย
ทุกคน
ตองติงโชว์
ตองติงโชว์
เฮ้ยตอง
โอ้ยร้อนอากาศช่วงนี้มันร้อนเนาะ ได้
ตายแล้วเนี่ย
ต้นไม้จะตายแล้ว
เร็วไปเร็ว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 เฮ้ยเอาแล้วมาแล้ว
เด็กๆทำอะไรกันสงกรานต์เขาไม่ให้เล่นน้ำกัน
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ทันเล่นเลยเปียกแล้วนี่
รดน้ำต้นไม้ค่ะรดน้ำต้นไม้อยู่ไม่ได้เล่นเลยแม่
สงกรานต์ไม่เล่นน้ำกัน
ไม่เล่นน้ำค่ะ
เนี่ย ใส่แว่นคนอื่นเขามีแว่นอองตองไม่มีแว่นระวังปืนฉีดน้ำเนี่ยนะเวลาฉีดอย่างนี้เนี่ยนะแล้วเวลามันโดนตานี่ตามันจะเจ็บเข้าใจเปล่า
กันแดด
ไม่ออกไม่ออก ไม่รู้แหละ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
หนูไม่ได้เล่นใช่ค่ะแค่
รดน้ำต้นไม้เฉยๆครับ
แม่จะมาบอกว่าเดี๋ยวถ้าพ่อมาบอกแม่ไปตลาด
อ๋อได้
ค่ะ เก็บของเข้าบ้านกันเถอะ
เก็บของเก็บของ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เก็บของไปสาด adventure แปลงร่าง เต้นวันดีเว้นดิเกนกันดีเกน เต้นกันดีกว่า
ไม่เห็นค่ะ ข้าเราไปไหนก็ไม่รู้
หนาวอ่ะ
ข้าขวดฉัน ข้าขวดฉันยังมาแต่งขวดฉัน
เฮ้ย
ใช่ได้ ไม่ออกกำลังกายยามเช้า
โอ้โห แย่มาก
ลมหายใจเข้า
ถึงเวลาโชว์สเต็ป
ตองน้ำตองน้ำเขาแบ่งกันไงเวลาเทน้ำกวดอ่ะ
เทน้ำกวด
โอ้เรามากันกันโอ้
ไป
เทเท ไป เด้อเด้อเด้อไป โอ้ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่
น้ำมันแรง
อะไร โดนตาเจ็บ
เฮ้ยติงทำทำไมอ่
ติงทำตองทำไมอ่ะ
เจ็บอ่ะ
ติงขอโทษเลยมันเจ็บอะเข้าใจไหมพี่ไม่อยากเนี่ยเพราะว่าจริงๆทำอย่างเงี้ยว่าสนุกสนุกอะไรจริงก็มาทำแบบเนี้ยพี่ไม่สนุกเลยอะ
ขอโทษเลย ติงสาดซะแรงเลยอ่ะ
ติง
โอ้ใครจะไปรู้อ่ะ
เห็นไหมพี่ก็ไม่อยากเล่นกับจริงๆเพราะแบบนี้ไง
เออติงอ่ะชอบทำแบบเนี้ยไม่เล่นแล้วไหม
เอาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พี่ก็จะไม่เล่นกับจริงๆแล้วเพราะจริงทำแบบนี้ไง
ไม่เล่นแล้ว
พี่ไม่สนุกแล้วเนี่ยเก็บของเลยไม่เล่นเหล้า เจ็บตาก็เจ็บ ไม่มีอารมณ์ไม่เล่นแล้ว
สนุกแล้วนะติง
จริงๆไม่มีใครสนุกทุกคนเจ็บหมดเลย โอ้ยเจ็บตา
ติงอ่ะเล่นอย่างแรงเลยสาดน้ำซะแรงเลย
นี่ก็ยังเล่นอยู่เนี่ยนิสัยไม่ดีอ่ะ
สนุกมากเหรอจริง
ทำไมคนอื่นเจ็บอ่ะแล้วก็มาเล่นต่ออ่ะไม่สำนึกผิด
ไม่มีความสำนึกผิดเลยอ่ะ
สำนึกผิดเลยเนี่ยถ้าแม่กลับมานะพี่จะฟ้องแม่
ต้องเจ็บมากไหมอ่ะไปหาหมอปะ
โอ้ไปหาหมอก่อนปะไม่แต่ว่าแบบมันไปคนมันเองไม่ได้ไง
ไปด้วยกันก่อนไปด้วยกันนี่แหละไปลองไปก่อนไป เร็วมันจะบวม
เจ็บตาเลยจริงอ่ะ
ไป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 เร็วเร็วดูดิเร็วดิ
ไม่มันมองไม่เห็น
เร็วดิตอง
รู้ได้ไง
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
โอ้ไปอยู่ไปอยู่ค่ะ
ไปอยู่
เป็นอะไรอ่ะ แล้วทำไมหัวเปียกแบบเนี้ย
ใครอ่ะ
แม่
จำเสียงแม่ไม่ได้เหรอ
หนูมองไม่เห็น
ตอนนี้กี่นิ้ว
8
นี่กี่นิ้ว
6
ตาบอดเหรอ
ไม่หนู
ต้องโดนน้ำเข้าตาครับไปอยู่
ใครทำ
อิงติงค่ะ
อิงติงมานี่เลย มานี่เปียกนะแล้วทำไมไปทำพี่แบบนั้นน่ะ
อ้าวก็เล่นน้ำปกตินะแม่
ไหนเจ็บตาข้างไหน
ข้างนี้แม่มันมองไม่เห็นอ่ะ
ติงว่าหลังอย่าเล่นอย่างนี้นะ
เจ็บอ่ะมันแสบตา ข้างนี้มองเห็นอยู่ อะไรเนี่ย
ก็แปะให้
ไป เด็กๆคะเวลาเล่นน้ำนะต้องระวัง ถ้าจะเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงไหนที่เล่นได้ปีไหนเล่นได้นะคะ ให้ใส่แว่นแบบนี้นะคะ เวลาน้ำโดนตาเนี่ยจะได้ไม่เจ็บตาแบบอองตองเดี๋ยวต้องพาอองตองไปหาหมอ
ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็จริงๆนะคะเราจะมาเฉลยนะคะ ก็คือที่ไม่ เป็นแค่การแสดงเท่านั้นค่ะ
ไม่เจ็บตานะคะ เป็นละครสอนใจ
ใช่ค่ะเราใช้วิชา acting นะคะ
เล่นน้ำก็ระวังกันด้วยนะคะ อย่าเล่นกันแรง อย่าแกล้งกันเล่นเพื่อความสนุกนิดหน่อยพอนะคะ ปีนี้เล่นน้ำไม่ได้ ปีหน้าค่อยเล่นนะ อันนี้แม่ยูเล่นแค่ตรงนี้นะคะ3-4 คน
หน้าบ้านเฉยๆ
นะคะแค่หน้าบ้านเราไม่ได้ไปสงกรานต์ที่ไหนนะ
ใช่ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายใครสงสารน้องตองกดไลค์ด้วยนะ
ติงเล่นต่อ